สวัสดีนะครับทุกคนจังหวะนี้มี season pass มาใหม่ยาฮู นั่นโอ้โหพี่พี่พี่อย่าเพิ่งดีดพี่โอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้เลยเชียว มาเรามาดูกันดีกว่านะซึ่ง season pass อันนี้เนี่ยจะเป็นของ เขาให้เป็นปีที่มีความสุขนะเป็นน้องกระตุย ถึงตัวข้างล่างมันจะหูสั้นๆหรือหูน้องยาวแต่ว่ามุมมันเป็นมุมกล้องเออมุมกล้อง นี่ซีซั่นสวัสดีปีใหม่กระต่ายหิมะ ซึ่ง น้องน่ารัก ทำไมน้องใช้คำว่าน่ารักเบืองขนาดนี้ก็เหมือนเดิมนะให้เวลาเราสิบอะ สิบสี่วันเองเหรอ จริงเหรอแค่สิบสี่วันเองเหรอ oh no oh no ฉันจะ oh no ทำไมในเมื่อฉันไม่ได้เติม <laughs> oh no ไว้ก่อนน่ารักถ้าถูกใจก็ ไม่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 ช่วงนี้จน มาเรามาดูกันดีกว่าว่าซีซั่นนี้เราจะได้อะไรบ้าง สิ่งที่เราจะได้ก็คือ แถแดม หน้าตา หน้ากระต่ายหิมะ ไหนฟันอ๋อฟันก็ไม่ออกแนวน่ารักไม่ได้แบบฟันกระต่ายขนาดนั้นก็ น่ารักไงน่ารักเออ แล้วก็ผมเปียแบบน้องเวนส์เดย์แต่ว่ามีจอนข้างๆนิดนึงเป็นสีขาวนะทุกคนก็ น่ารัก อันนี้จะเป็นหมวกมาพร้อมหูนะทุกคนอืมหมวกกันหนาว โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องน้องน้องโอ้โห หลังเคสหรือยังนั่นน่ะอืออ่ะต่อด้วยชุด ชุดฮันบกฮันบกนี่ชุดของอะไรเกาหลีไหม ชุดเกาหลีใช่ไหมฮันบกเนี่ยไม่แน่ใจผมว่าชุดมันออกแนวแบบ ญี่ปุ่นเกาหลีประมาณนั้น ไม่น่าใช่จีน น่าจะเกาหลีดูทรงน่าจะใช่ เพราะว่าญี่ปุ่นมันต้องเป็นชุด เกอิชาป่ะชุดแบบ เขาเรียกชุดอะไรเนี่ยชุดอะไรสักอย่างนั่นแหละเออ โอ้โหโอ้โห จะมีอะไรห้อยๆเป็นสีออกแนวพาสเทลนะทุกคนอืม แล้วก็รองเท้ามีโบ รองเท้ากระต่ายหิมะอืม อืม นี่คืออะไรสงสัย ฮะ ต๊อกกระต่ายดึงดุย อะไรคือต๊อกกระต่ายดึงดุยอาหารเหรอหรืออะไรนี่คืออะไร อันนี้ไม่รู้นะทุกคนว่าคืออะไรนะดึงดุยที่นอนอาหารที่ขี่สัตว์ขี่หรือหรืออะไร อะไรไม่รู้ อันนี้คือ โต๊ะดั้งเดิมโอเคโต๊ะดั้งเดิมดั้งเดิมจริงๆดั้งเดิมจัดๆอันนี้อะไร ตะเกียงกระต่ายอ๋อฉันนึกว่าเป็นแมวแบบ ตั้งโชว์ตัวใหญ่ๆเป็นตะเกียงโอเคโอเค อันนี้ก็เป็นฉากกั้นสีด้านนะทุกคนก็ดูแลน้องนี่ทำตาหยีเอ้าแล้วทำไมน้องลืมตาแค่ตัวเดียว น้องลืมตาสามตัวอ๋อน้องสลับกันอ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจแล้ว อันนี้คือ ฟู ฟูใช่ไหมฟูกองนั่งกระต่าย ข้ออ่านนี้นี่ใช่ไหมโอเคหรือฟู มันไม่มีหัว ฟูแล้วกันอ่านฟู จิ้งจกแกจะร้องทำไมจิ้งจกร้องแป๊บหนึ่ง มา นี่มันก็มีความเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมจริงสีชมพูมันก็จะโทนโทนประมาณสีชมพูน้ำตาลนะทุกคน ส่วนใหญ่เป็นชมพูน้ำตาลแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะทุกซีซั่นต้องมีน้องหมีนะฮะทุกคนอุ๊ยน้องหมีตัวนี้มากับน้องกระตุยด้วยกระตุยที่แสนน่ารักแต่งชุดเดียวกับเราเลยแค่ไม่มีหู มีหูจะเป็นหูหมีแทนไงเออ ก็มีน้องตุยน้องตุยอยู่ข้างล่างนะทุกคนมาเยี่ยม และก็เหมือนเดิมก็ได้ตังค์ ราคาทั้งหมด อืม เจ็ดพันห้าร้อยและเพชรอีกสิบเม็ด ซึ่งเราเนี่ยสามารถเติมได้นะทุกคนเติมได้เราก็จะต้องเติมไปทั้งหมด สองร้อยเก้าเฮ้ยออกออกออก <laughs> จิ้มเข้าไปทำไมสองร้อยเก้าบาทเราก็จะได้นอนเข้ามาในชีวิตจิตใจ ก็ตามนี้เลยเราก็จะเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้ นะฮะใครขยันก็นั่งทำ quest ไปผมไม่แน่ใจว่าคนที่เขาแบบทำรีวิวไวๆอ่ะ แบบไม่กี่วันได้แล้วอะเขาต้องแบบนั่งเล่นขนาดไหนหรือว่ามันมีวิธีลัดแบบเติมให้มันแบบไปปื๊ดเลยหรือยังไง ไม่แน่ใจ เออแต่ว่าผมบอกเลยว่า ผมจะเติมเอ้ยไม่ใช่เติม ผมจะตั้งใจทุกคนรออีกนิดนึงนะผมจะมารีวิวน้องผมอยากได้น้องมากเอออันนี้ด้วยเลยทุกคนนี่ มอน มอนสเตอร์ชิมชิชิเออมอนสเตอร์ชิชิอ่ะนี่ผมบอกได้เลยนะว่าใครที่มาเป็นคู่มาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นแบบพี่น้องที่รักกันหรือแฟนนะฮะทุกคนเราสามารถแต่งคู่กันได้น่ารักสุดๆไปเลย ทุกคนก็ว่าผมแปลกแน่เลยมันน่ารักตรงไหนมันน่ารักทุกคนมันน่ารักผมบอกน่ารักก็คือน่ารักอืมจบไป มันน่ารักมากราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบเพชร และฉันฉันไม่มี ผมน่าจะได้ตอนที่มันใกล้หมดอะทุกคนแต่เดี๋ยวมารีวิวให้แน่นอนคำนวณดูแล้วมันน่าจะทันแหละมั้ง มันต้องทันทุกคนผมบอกเลยว่าผมหาทุกทางที่สามารถได้เพชรแล้ว มันต้องทันก่อนมันหมดอายุ ใช่ครับมันต้องทันครับผมจะต้องได้มันต้องอยู่ในครอบครองของฉัน <laughs> โอเคชั่วร้ายพอแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวว่างๆมาอัปเดต แย่งซีนเตะไปเออเออ เออกูหรือยังล่ะกูหรือยังล่ะเออ ก็ ใครที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนึงนะทุกคนก็สำหรับใครที่ เราควรหยุดวิ่งแล้วจบโอเค บ๊ายบายนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะไว้จะมาอัปเดตให้นะถ้ามีอะไรใหม่ๆเข้ามานะทุกคน จะเอ๊หวัดดีจ้าน้องหมาจะเอ๊พอเลิกเล่นนะบ๊ายบาย